เอฟ ซี อ้ายอยากมาลิ้นนำได้อยู่บ่
<laughs> ไอ้แหละ
ผู้บ่าวไทยผู้ใด เอฟ ซี อ้าย
<laughs>
เออครับครับเราได้ว่าเว้ากันมีแต่ครับนะนะผู้บ่าวไทยมาลิ้นนำได้เนาะ
ได้
ต้มไก่ทาอยู่เฮือนเด้อสบายดี
สบายดี
สบายดีท่านผู้ชมทั้งภายในและต่างประเทศเนาะพบๆกับเราสองคนเช่นเก่าเช่นเคยท่านผู้ชม อีพีนี้เฮามาบ้านในสาวไทย
มาหาน้องกาย
มาหาน้องกายท่านผู้ชม
มาหาน้องกายโดนแล้วบ่ได้มาหาน้องกาย
ดนแล้วเนาะ เอฟ ซี คือสิคิดฮอดคิดถึงเพิ่นละตอนนี้ก็มาฮอดบ้านน้องกายแล้วล่ะรอถาน้องเพิ่นกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ท่านผู้ชมบรรยากาศในบ้านน้องกายฝนตกลิ้นน้อยๆท่านผู้ชมช่วงนี้ฝนตกแล้วท่านผู้ชมบ้านบ่จอยกะปลายฝนต้นหนาวเข้าสู่ฤดูหนาวแต่ยังมีฝนเนาะมีญาติพี่น้องเพิ่นมาลิ้นน้ำท่านผู้ชมมาหาน้องกายดีกว่าสบายดีน้องกาย
สบายดี
โอ้ยบ่ได้เห็นหลายมื้อหลายเว้นเติบเนาะงามกว่าเก่าหรืองามขึ้นกว่าเก่ายับไปพุ่นในลานนิดนึงยับไปยับไปพุ่นนะเออพ้อกันอยู่บุญทรงเรือท่านผู้ชมแต่ว่าบ่เข้ามาหาอ้ายเนาะเป็นได้คือบ่เข้ามาหา
อย่า
ฮะ <laughs> ย่านหยังนี่นี่
<laughs>
บ่
ย่านคน
โอ้มีแต่อ้ายกับเอื้อยอยู่นี่อยู่ในโต๊ะฮะสองคนนึงบ่ได้มีผู้ชายมีแต่บ่ได้มีอันผู้ผู้อื่นว่าซั่นซะมีแต่สุมายนี่ไปไปกับไผล่ะไปนะ
ไปกับหมู่
ไปจักคน
สาม
สามคนหั่น
แม่
เอ่อไปไปกันสามคนขี่รถยังไปล่ะบัดนี้
จัก
จักคันรถจักรนะโอ้อัดสามไป
แม่นจราจรอัด
จราจรกวักเลยเนาะ
แม่น
โดนบ่
<laughs> เอาเงิน
กับป้าไม้เนาะ
แม่นแสนหนึ่ง
<laughs> โอ้
<laughs>
แน่เรียกว่าเหงาไปหลายเติบเนาะอืมหายกระถือคือกันนั่นล่ะถือคู่คนว่าซั่นซะอ่าอย่าเฮาบ่ถูกต้องตามกฎหมายเพิ่นก็ปรับใหม่เลยเว้ยเนาะ
แม่น
โตไปอัดสามเว้ยหมวกกันน็อกก็บ่ใส่แม่นบ่
แม่น
อ่าใบขับขี่ก็บ่มีบ่มีหมดทุกอย่างอ๋อเรียบร้อยแล้วเนาะเป็นไดเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่โรงงาน
ออก <laughs> ออกแล้วบ่มีไผเอาหลาน
ออกแล้ว
แม่น
เอาเฮ็ดได้จักมื้อแล้วบัดนี้
เฮ็ดแต่เจ็ดมื้อ
เจ็ดมื้อ
แม่น
โอ้เฮ็ดได้เจ็ดมื้อก็ออกแล้วได้เงินได้เงินเท่าไหร่บัดนี้ได้เจ็ดมื้อนะ
สี่แสน
จักแสนก็
สี่แสน
สี่แสนโอ้เนาะเป็นจังไดก็จังออก
บ่มีไผเอาหลานแล้วก็ออก
บ่มีไผเอาหลานเพิ่นน่ะ
แม่น
อ่าๆๆบ่มีคนเอาหลานเลยออกเนาะ
แม่น
อ่างานบ่ได้หนักติงาน
บ่ได้นั่ง
พอไหวอยู่เนาะ
แม่น
โอ้คือว่าอ้ายบ่ได้มาหลายมื้อสิวก็ขึ้นเนาะ
<laughs>
เอออืมๆๆหรือว่าไปเฮ็ดโรงงานนั่นแหละมันมันเกิดสิวบ่มีส่วนบ่
บ่
บ่เกี่ยวเนาะ
บ่เกี่ยว
ยันว่าสารเคมอกเคมีหั้นนะ
<laughs>
อ่าไปเฮ็ดงานได้เจ็ดมื้อก็ออกบ่มีคนเอาหลานเนี่ยดีแล้วเขายังให้ออกเนาะเขายังให้ออกได้เงินสี่แสนกีบสี่แสนกีบเท่าใดห้าร้อยก็สามแสนงานก็ออกบัดนี้บ่ได้เงินแล้วบัดนี้เนาะ
แม่น
บ่ได้เฮ็ดแล้วเอาแต่หลานบ่ได้มีเงินใช้แล้วบัดนี้เนาะ
แม่น
ได้เงินไปลิ้นบุญส่งเฮือเท่าใดก็
สามแสน
สามแสนก็ห้าร้อยบาทท่านผู้ชมเนาะอ่าพอได้ใช้จ่ายพอได้กินบ่ได้เข้าไปกินเหล้ากินเบียร์ติ
บ่
กลางคืนกลางคืนไปลิ้นต่อบ่หรือว่าไปแต่กลางเว็น
บ่ บ่ได้ไปเล่น
มีแต่กลางเว็นหั้นเนาะ
แม่น
ม่วนบ่
ม่วน
ม่วนเนาะ
แม่น
ควักเพิ่นให้มาเอามาเอาเงินเด้อท่านผู้ชมเอ้ยก็ก็บ่ได้บอกแจ้งหั้นแหล้วว่าเขามาเอาเงินเด้อว่าสิให้มานั่งโต๊ะแล้วก็สิสิถ่ายคลิปเพิ่นเล็กๆน้อยๆมอบเงินให้เลยหั้นนะบังเอิญเห็นกัน แต่บ่ยอมเข้าเออเป็นไดก็ย้านเนาะ
แม่น
อ่าเจ้าเห็นจักคนอยู่ในโต๊ะ
<laughs> โอ้ยจักจักคนลืมแล้ว
โอ้ยเห็นกันก็ยังย้านคนบ้านเดียวกันก็แท้ก็ยังย้านเนาะอืมๆๆโทรศัพท์เด้เป็นอะไร
<laughs> ตายแล้ว
แล้วเลยบ่มีโทรศัพท์ใช้เลย
แม่น
โอ้ก็อยู่ได้เนาะบ่มีโทรศัพท์ใช้ก็ม่วนอยู่ว่าซั่นบ่มีโทรศัพท์ลิ้นก็
บ่ม่วนแล้วก็อดแล้วยังบ่มีเด้ <laughs>
น่าจะอดทำงานจักเดือนหนึ่งก่อนแล้วได้เงินจุบโทรศัพท์เนาะคือบนเอาก่อนให้ฮอดเดือนหนึ่งซะ
บ่มีไผเอาหลาน
อืมบ่มีไผหลานสำคัญกว่าเนาะ
แม่น
สำคัญกว่าโทรศัพท์เพิ่นว่าจั่งใดก็ได้เอาหลานให้เอื้ออ้ายเพิ่นก่อนท่านผู้ชมอืมๆๆก็ถือว่าดีๆๆกินข้าวแลงแล้วบ่
กินแล้ว
กินแล้ว
แม่น
เอ้ากินไวแท้
<laughs>
ได้หยังกิน
กินแกงหน่อไม้
เอาแล้วไป
ไปหาหน่อไม้นี่
ไผไปหา
ไปหาเอง
เออกินแกงหน่อไม้เด้อท่านผู้ชมเอ้ยน้องกายเพิ่นน่ะบริเวณเรือนน้องกายเพิ่นก็นี่แหละท่านผู้ชมนี่เรือนเพิ่นเนาะกลางค่ำกลางคืนไปนอนไสล่ะ
นอนเฮือนนี่
นอนพุ่นบ่เฮือนตัวนี้บ่
แม่น
เออเฮือนหมู่แน่เนาะ
แม่น
จักคนนอนนำกัน
สี่คน
โอ้มีแต่ผู้สาวเลยเนาะเออแต่ให้พาผู้บ่าวมาเล่นนำได้บ่
ได้แหละ
ได้เนาะบ่โตโตมีมีแฟนแล้วตัวน่ะ
ยัง
ยัง
แม่น
ยังเนาะ
แม่น
แม่นบ่แม่นตัว เอฟ ซี ไอ บ่ F เอฟ ซี ไอ สนใจเด้ เอฟ ซี ไอ ฝากมาว่าถามน้องกายให้แหน่ว่ามีแฟนแล้วบ่มีแล้วบ่
บ่มี
บ่มีเนาะ
แม่น
โสด
โสด
จักเปอร์เซ็นต์
ร้อย
<laughs> ถือว่าไปถือว่าไปยิ้มๆไปเลยอายได้ท่านผู้ชมอายอยู่บ่
อาย
อายเนาะ
แม่น
อายกล้องแน่เนาะ
แม่น
โอ้ยทำตัวบ่ถูกเลยเนาะอ่ะพอดีใสๆไว้น่ารักท่านผู้ชมเฮ็ดได้จะมีอันโทรศัพท์บัดนี้เนาะโอ้ยผู้บ่าวก็บ่ซื้อให้เนาะ เอฟ ซี ก็จัดให้จักเครื่องแหน่อยากคุยกับน้องกายท่านผู้ชมมึงกว่าเพิ่นน่าฮักแท้ไว้ใสๆเนาะบ่ได้เล่นบ่ได้เที่ยวได้ท่านผู้ชมบ่ได้ไปกินเหล้ากินเบียร์ติ
บ่
อืมอย่าไปกินเหล้ากินเบียร์ซะได้เดี๋ยวติดเดี๋ยวติดผู้บ่าวมันยังติดไปซั่นดอกเดี๋ยวบ่ได้มาให้อาจอยถ่ายนะสาวบ้านเจ้าหลายบ่สาวบ้านเจ้า
หลายอยู่
หลายเนาะ
แม่น
เพิ่นบ่ได้สนใจมาถ่ายคลิปบ่
บ่รู้คือกัน
คือบ่ลองชวนนะมาถ่ายกับเฮาแม่เฮ้ยมัน
เราไปเฮ็ดเวียก
เขาไปเฮ็ดเวียกมาเนาะ
แม่น
มีแต่เจ้าแล้วบ่ได้ไปเนาะ
แม่น
โทรศัพท์ก็บ่ได้ลิ้นบาดนี้เอ้าอ่าโทรศัพท์ก็บ่มีลิ้นเวียกก็บ่ได้เฮ็ดมีแต่เอาหลานนั่นแหละท่านผู้ชมงานบ่ได้ทำเลยเฮ็ดได้แต่เจ็ดมื้อก็ออกซ้ำแต่ละมื้อเฮ็ดหยังแต่ละมื้อ
บ่ได้เฮ็ดหยังมีแต่ล้างถ้วยแหละก็นึ่งข้าวแล้วก็เอาหลาน
เนาะอันนี้คือเวียกประจำเธอแล้วเนาะ
แม่น
<laughs> เอ่อเวียกหลักๆเลยแหละอันนี้บ่ได้บ่ได้เฮ็ดหยังเลยเนาะเนาะบ่ได้ไปปลูกให้บ่ได้ไปปลูกมันปลูกหยังนำเพิ่นบ่
บ่
ในเฮือนปลูกติในเฮือนนี่พ่อแม่ปลูกบ่
บ่ปลูก
บ่ได้ปลูกเนาะ
แม่น
บ่มีดินบ่เลยนะได
มี
มีบ่
แม่น
เอาคือบ่
ไก่
โอ้มันไกลเนาะ
แม่น
ไกลแล้วปลูกมันบ่ได้ไปแก่แก่มาขายบ่ได้เนาะ
แม่น
คือสีมืดๆเนาะมันค่ำๆบ่เนาะน้องน้องกายเนาะ เอฟ ซี อิหยังกัด
เอ้อ
ยุงหรือมดหรือหีดยุงเขาว่าหยังก็ยุงอายุว่างบ่
ระยอง
<laughs> หีดได้ซะ
<laughs> อันยื
อายืดเออเออ นอนกันสี่นอนนอนกันสี่คนเนาะ
แม่น
เอฟ ซี อ้ายอยากมาลิ้นนำได้อยู่บ่
<laughs> ไอ้แหละ
ผู้บ่าวไทยผู้ใด เอฟ ซี อ้าย เออครับครับตัวได้ว่าเว้ากันมีแต่ครับนะ ผู้บ่าวไทย มาลิ้นนำได้เนาะ
ได้
ต้มไก่ทาอยู่เฮือนเด้อ
<laughs>
มีบ่ไก่อยู่เฮือน
บ่มี
บ่ได้เลี้ยงบ่ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ทาเด้อ มื้อหน้าพา เอฟ ซี มากิน น้องกายเนาะ
โดย
คือยังมาชวนอยู่เจ้าไป อ่าบุญส่งเฮือคนเต็มรถอ้ายก็ คือว่าแล้วเจ้าก็บ่มีแนวติดต่อ โทรศัพท์ก็บ่ได้ อืมลำบากเนาะบ่มีโทรศัพท์เนาะ เอฟ ซี เพิ่นฝากเงินมาให้เด้อน้องกาย เอฟ ซี จาก กรุงเทพ เมืองไทยเจ้าเก่าหั่นละผู้เก่าผู้เดิม ผู้เคยฝากเงินมาให้ เป็นหยังเด้คือคันตลอดเนาะ ยุงกัดบ่หรือหินกัด
หินกัด
บ่ได้เห็นกัน บ่แม่นเกือบเดือนพู้นเนาะ ต้นเดือนเนาะ แต่ก่อนหน้าเพิ่นใสๆ ช่วงนี้บ่ได้ไปดองไปหยังบ่ช่วงนี้
บ่
บ่มีดองบ่
บ่มี
อืม อืม ตาแพงเด้อน้องกายนะท่านผู้ชมยิ้มบ่ได้อ่ะยิ้มยิ้มให้ เอฟ ซี อ้ายเบิ่งนะ อ่า ส่ำนี้ก็พอแห้งแล้วเนาะ โอ้เสียทีแต่บ่มีโทรศัพท์ติดต่อนะท่านผู้ชมเนาะ นะผู้ใดสนใจน้องเพิ่นก็จับจองคุยเอาได้ท่านผู้ชมนะ คุยได้อยู่บ่ผู้บ่าวไทยล้มได้อยู่บ่ ล้มได้อยู่บ่
บ่ได้
เอาเป็นได้ล่ะ
ฮู้ภาษา
บ่ภาษา เอาก็เว้าลาวคือเฮานี่แหละ เพิ่นก็เว้าลาวคือเฮานี่แหละ เว้า คันว่า เอฟ ซี จากอีสานเฮานี่ก็เว้าลาวคืออ้ายเว้านี่แหละ เข้าใจอยู่ติเว้าลาวนี่
เข้าใจ
เออเว้าลาวนี่แหละ เป็นหยังสิคุยบ่ได้ เพิ่นก็เข้าใจภาษาลาวเพิ่นก็เบิ่งเพิ่นเป็น เอฟ ซี เฮาคนกรุงเทพคนคนกรุงเทพนี่ก็เว้าฟังฟังลาวเข้าใจ อือ เจ้าก็ฟังละเจ้าก็เบิ่งหนังเบิ่งหนังไทยฟังเพลงไทยอยู่ทว่าสิบ่เข้าใจ โอ้น้องกายนี่ก็เว้าไปเนาะ ฟังเพลงหยังซุมื้อนี้ฟังเพลงไทยแล้ววะ
แม่น
แน่เข้าใจแล้ววะ เออเว้าไปแล้วเนาะ มื้ออื่นไปไสมื้ออื่น
อยู่เรือน
อยู่คือเก่าเอาร้านคือเก่าเนาะ
แม่น
บ่ได้ไปทางใดเลย
บ่ได้ไป
อือๆๆอ่าสิมอบเงินให้ก่อนเด้อ อ่าพี่ผู้ใหญ่จากกรุงเทพพุ่นละเมืองไทยเจ้าเก่าสุด สองสองสุดแล้วบ่เพิ่นฝากสุดนี้สุดที่สาม เด้อ อืม จักกันยังน้องกายก็เกาแงกๆเนาะเอาละน้องกายแต่ถึงเวลาสิมอบเงินให้แล้วท่านผู้ชมเอฟผู้ผู้ใหญ่จากกรุงเทพเด้อล่ะเด้อเจ้าเก่าเจ้าเดิมมอบเพิ่นฝากเงินมาให้เจ้าได้ซื้ออยู่ซื้อกินใส่ใจซื้อกระแป้งน้ำแดงเด้อแต่งตัวงามๆยิ้มงามๆเออเฮ็ดงามๆออกส่องให้จอยเด้อเอาละนมเอานะขอบคุณเพิ่นนะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
อ่านี่ทำส่งอ่าอืมโอ้มีแห้งนะ เอฟ ซี เห็นกะยิ้มเก่งเนาะแบบนี้ละบ่เฮ้ยยิ้มดุๆมานะ
<laughs>
เออเป็นคนงามจะมีบ่มีแฟนเนาะโอ้ไปใส่เด้ผู้บ่าวได้มาล้มบ่
มาล้ม
ฮะ
มาล้ม
โอ้มาล้มเหมือนกันเนาะแต่บ่ถึกใจบ่
แม่น
เขาบ่ถึกใจเจ้าหรือเจ้าบ่ถึกใจเขา
เพิ่นก็บ่ถูกใจผู้ก็ถูกใจแหละ
เออสุคนสุบ่ถึกใจกันเนาะ
แม่น
อ่าหลายอยู่ผู้บ่าวมาล้มเนาะ
หลายอยู่
เขาผู้บ่าวก็หมู่คู่ไว้หลอกวัยรุ่นนั่นละแม่นบ่
แม่น
ผู้บ่าวแขกเนาะคนต่างต่างบ้านเนาะ
แม่น
บ้านแต่บ้านได้มาลิ้น
บ้านสกี
โอ้
บ้านสกีแกงทองแกงหลวงหั้นน่ะ
โอ้สาวลาสาวสาสาวลือในหมู่บ้านเด้ท่านผู้ชมแก่งเพิ่นเนาะน้องกายนี่บ่ได้อันอะไรเขาเอิ้นหยังก็พอดบ่ได้ดูดติดูดเป็นควันออกมาน่ะ
บ่
เขาซบใส่หูดังหั่นน่ะ
บ่รู้
บ่ได้เฮ็ดคือเขาเต้
<laughs> บ่
เอออย่าไปเฮ็ดเด้อล่ะเด้อเห็นเห็นเขาไปดูดนะดึงใส่หูดังดูดออกควันทางนั้นกันกำลังฮิตท่านผู้ชมเอออยู่ในอันเขตเมืองบ่อจอยอยู่นี่โอ้ยเด็กน้อยไปหลอกวัยรุ่นหนึ่งในหันก็มีนางเอกเฮาผู้หนึ่งลงไปแล้วท่านผู้ชมเออซึ่งเฮาก็หยุดการนำเสนอไปเรียบร้อยเนาะถือว่าเดินทางผิดเนาะบ่ฮู้เขาเฮาอาจจะมองว่าเป็นพิษแต่เขาอาจจะมีความสุขของเขาก็มีเนาะแต่ว่าเฮาก็อยู่ในนามสาวลาวในชนบทสาวงามบ้านป่าเนาะถ้าน้องๆถ้าน้องคนใดที่ไปในนะในทางที่บ่บ่ถูกต้องเฮาก็หยุดการนำเสนอเนาะหวังว่าจะเข้าใจเนาะสำหรับ เอฟ ซี บางท่านแต่เฮายังบ่ได้ออกมาเว้าจักเทื่อดอกท่านผู้ชมเว้าเล็กๆน้อยๆดีกว่าแต่น้องกายบ่ได้เฮ็ดนำเขาติ
บ่
บ่เนาะเหล้าเบียร์ก็กินได้อยู่เนาะเล็กน้อยเนาะกินได้อยู่ติ
ได้ ได้
เออเฉพาะงานดองเนาะ
<laughs> แม่น
อืมเอาล่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็เป็นเล็กๆน้อยๆท่านผู้ชมมายามน้องกายน้องกายก็ออกแต่ อันงานโรงงานคิดว่าเพิ่นยังเฮ็ดงานโรงงานอยู่ท่านผู้ชมว่าสรุปแล้วก็น้องกายก็ออกจากโรงงานเนาะมาเอาหลานคือเก่าท่านผู้ชมเนาะบ่มีคนเอาหลานเพิ่นก็เลยได้ออกท่านผู้ชมเฮ็ดเฮ็ดเวียกในโรงงานได้แต่เจ็ดมื้อแล้วก็ออกเนาะท่านผู้ชมเนาะก็มาใช้ชีวิตเอาลูกเอาเอาลูกเอาเอาหลานอยู่ในเรือนคือเก่าเนาะท่านผู้ชมเนาะโอเคคลิปนี้ก็เล็กๆน้อยๆเนาะมายามถามข่าวน้องกายแล้วก็ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจบุญจากกรุงเทพมหานครเนาะที่ฝากเงินมาให้สาวๆแล้วก็ให้น้องกายเพิ่นได้ซื้อกระแป้งน้ำแดงแต่งตัวงามๆออกช่องบ่าวจอยนะท่านผู้ชมเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงแต่เท่านี้ท่านผู้ชมผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยเนาะเอ่ยชื่อบ่หมดเอ่ยชื่อบ่กว้างหรือว่าจังใดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะคลิปนี้บ่าวจอยกับน้องกายขอกล่าวคำว่าสบายดีอ้าน้องกายสบายดีเพิ่นนะ
สบายดี
บ๊ายบายเด้อล่ะบ๊ายบายอ่ายิ้มงามยิ้มงามงามสุดเลยนี่เนาะ